ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ พลังบวกปีใหม่ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วครับ ที่จริงปลายสัปดาห์นี้ช่วงวันคริสต์มาสบริษัทห้างร้านหลายๆแห่งเริ่มจะหยุดกันแล้ว พักผ่อนยาวถึงต้นปีหน้า มีคนไปปล่อยข่าวกันเยอะว่ามีคำสั่งให้งดจัดงานรื่นเริง บางคนไปไกลถึงกับบอกว่านักดนตรีได้รับคำสั่งว่างดการแสดง แล้วเอาไปด่ากันขลมในโซเชียลว่ารังแกประชาชนเป็นตุเป็นตะ เพื่อความชัดเจน ลุงตู่ยืนยันแล้วไม่มีใครสั่ง ฉะนั้นกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่จัดได้ไม่มีใครห้ามครับ ก็เอากันตามสมควรแก่สถานการณ์ อย่าลืมว่าประเทศไทยอยู่ในช่วงที่ประชาชนจำนวนมาก ตั้งจิตอธิษฐานถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรง มาคุยกันเรื่องบวกบวกเติมพลังบวกให้กับสังคมไทยกันครับ เทศกาลปีใหม่ต้องมาพร้อมกับของขวัญ ปีนี้รัฐบาลแจกของขวัญให้ประชาชนไม่น้อยทีเดียวครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวาน ยี่สิบ ธันวาคม เห็นชอบมาตรการการดำเนินโครงการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ประชาชน ตามที่กระทรวงการคลังเป็นผู้เสนอ สองรองโฆษกรัฐบาล รัชดาธนาดิเรก ทิพานันสิริชนะแถลงเอาไว้ตามนี้ครับ หนึ่ง มาตรการช็อปดีมีคืนปี หกหก เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อกำหนดคือให้ผู้มีเงินได้ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล สามารถหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน สี่หมื่น บาท แบ่งเป็นค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจำนวน สามหมื่น บาทแรก ออกใบกำกับภาษีแบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์ และค่าซื้อสินค้าหรือบริการอีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ออกใบกำกับภาษีรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับสินค้าที่เข้าร่วมมาตรการ เช่น ค่าซื้อสินค้าและค่าบริการทุกประเภทที่ซื้อจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมถึงค่าสินค้า โอท็อป แต่ไม่รวมถึงสินค้าและบริการดังนี้ ค่าซื้อสุรา เบียร์ ไวน์ ค่าซื้อยาสูบ ค่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์และเรือ ค่าซื้อหนังสือพิมพ์และนิตยสาร ค่าบริการหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่อยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ค่าบริการจัดนำเที่ยวที่จ่ายแก่ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ ค่าที่พักในโรงแรมที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรม ค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ และค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต ค่าบริการสำหรับบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการระยะยาว ซึ่งเริ่มต้นก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือสิ้นสุดหลังวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และค่าเบี้ยประกันวินาศภัย คาดว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น มูลค่าประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ผลิตผลมวลรวมเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก สอง มาตรการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดภาษีให้ในอัตราร้อยละ สิบห้า ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของปีภาษีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม มาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยลดค่าจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์จากร้อยละสองเหลือร้อยละหนึ่งและลดค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์จากเดิมร้อยละหนึ่งเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สำหรับการซื้อขายที่อยู่อาศัย ได้แก่บ้านเดี่ยว บ้านแฝด บ้านแถว อาคารพาณิชย์ และห้องชุด ทั้งบ้านมือหนึ่งและมือสอง เฉพาะที่มีราคาซื้อขายและราคาประเมินทุนทรัพย์ไม่เกิน สาม ล้านบาท และวงเงินจำนองไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อสัญญา สี่ มาตรการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่นที่นำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานภายในประเทศ เป็นการลดอัตราภาษีตามปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นที่ใช้บินในประเทศจากลิตรละ สี่จุดเจ็ดสองหก บาท เหลือลิตรละ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวและบริการให้มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง และบรรเทาผลกระทบการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและสายการบินภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ผลดีสำหรับผู้บริโภคคือค่าตั๋วเครื่องบินลดลงเช่นกัน ยังไม่หมด มาตรการและโครงการของขวัญปีใหม่ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจอาทิ หนึ่ง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เช่นโครงการชำระดีมีคืน ลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือน มาตรการส่งเสริมสภาพคล่องและฟื้นฟู สอง ธนาคารออมสิน เช่นโครงการวินัยดีมีเงิน สาม บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม เช่นยกเว้นค่าดำเนินการค้ำประกันสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สี่ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย เช่น ผ่อนดีมีคืน บัตรกำนัลสูงสุด สามร้อย บาท มาตรการสนับสนุนผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพิ่มเติมด้วยมาตรการและโครงการของขวัญปีใหม่ จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง ห้า โครงการได้แก่ หนึ่ง มาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงินเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ สอง มาตรการของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้ารายย่อยที่ไม่มีหลักประกัน ผู้ค้ำประกัน จากบริษัทบริหารสินทรัพย์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจำกัด สาม โครงการเที่ยวปีใหม่สุขใจไปกับพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนจากกรมธนารักษ์ สี่ โครงการสนับสนุนตลาดทุนและเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน ลดภาระแก่ผู้ประกอบธุรกิจ เพื่อความสุขที่มั่นคงของทุกภาคส่วน จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ ห้า โครงการส่งเสริมให้ประชาชนและผู้ลงทุนมีศักยภาพในการสร้างสุขภาพทางการเงินที่ดี และมีภูมิคุ้มกัน ไม่ถูกหลอกลวง จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ หก โครงการกรมธรรม์ประกันภัยรายย่อย Micro Insurance ของขวัญปีใหม่จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หนึ่ง ซ่อมบ้านสร้างสุขจำนวน ห้าหมื่น หลัง ให้บ้านของเด็กผู้สูงอายุคนพิการ และครอบครัวผู้มีรายได้น้อย มีความมั่นคงปลอดภัย มีมาตรฐาน มีสภาพแวดล้อมและระบบสาธารณูปโภคที่เหมาะสม สอง บ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วย แบ่งออกเป็นโครงการบ้านเช่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ห้าสิบ บาทต่อวัน จำนวน ห้าพัน หน่วย ของการเคหะแห่งชาติ และโครงการบ้านเช่าซื้อจำนวน หนึ่งหมื่น หน่วย ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เพื่อส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อย มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนรายละเอียดอีกสักพักแต่ละหน่วยงานก็จะเผยแพร่ออกมา ใครสนใจของขวัญชิ้นไหน รอตรวจสอบข้อมูลที่ชัดเจนอีกครั้ง ครับ สถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้ราวกับโรงลิเก เปลี่ยนมาคุยเรื่องบวกบวกกันบ้าง เพื่อเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังบวก ปีหน้าปีเถาะกระต่าย ขอให้เป็นปีแห่งความอ่อนโยน น่าทนุถนอมสำหรับทุกคน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ